โย่ สวัสดีครับวันนี้รีวิวแบบนี้เราจะมาเปิดบิ๊กก้าแถมฟรีการ์ดอุลตร้าแมนทริกเกอร์นั่นเองนะครับผมหลายๆคนซื้อเนี่ยสีทองมันออกง่ายมากเลยนะครับวันนี้เราจะมาดูกันสิว่าแค่3ซองเนี่ยใบทองจะออกไหมนะครับผม
A few moments later.
มาแล้วจ้ะ3ซองกับบิ๊กก้าอุลตร้าแมนทริกเกอร์การ์ดมีทั้งหมด73แบบนะครับผมแยกเป็นการ์ดธรรมดา62แบบการ์ดพิเศษสีเงิน10แบบแล้วก็การ์ดพิเศษสีทอง1แบบนั่นเองนะครับผม มา2ใบแรกเดี๋ยวเรามาดูขนมกันทีหลังเลยครับเฟ้ย ชี ชีชีใบแรกใบแรกใบแรก เฮ้ย นี่ฮะข้างหลังก็จะเป็นเฮ้ยมันเป็นการ์ดพลาสติกเว้ย ฮะจ้าโอ้ คลาส S นะครับผม อุลตร้าแมนทริกเกอร์ Multi-Type นะครับวิงบับวิงบับต่อไป เราขอไม่ซ้ำด้วยนะจ๊ะแค่นั้นแหละคลาสต่อไปเฮ้ย การ์ด SS นะครับผมการ์ดสีเงินนี่เป็นอุลตร้าแมน Z นะครับแกมมาฟิวเจอร์ ว้าย ตายละใบสีทองเนี่ยจะออกมาไหมนะ ผมว่าซ้ำแล้วแหละ <laughs> เก็บเลยไม่เปิดรู้ว่าซ้ำรู้เลย ซ้ำหรือเปล่าวะ อีกใบหนึ่งเนี่ยคือถามว่าที่เราซื้อมาน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่างบ <laughs> แล้วเราก็กลัวมันซ้ำด้วยแหละเอาจริง เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์สกายไทป์นะครับนี่ SS นะทำไม SS 2อันไม่เหมือนกันการ์ดที่เราหวังยังไม่ออกแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการมันก็มาแล้วนั่นก็คือการ์ดซ้ำเราเหลืออีก2ใบสุดท้ายซึ่งมันจะเป็นฝันร้ายของเราหรือเปล่าผมจะไม่ดูก่อนนะ อ่ะอันนี้ถ้าซ้ำก็คือซ้ำอะ ซ้ำก็คือซ้ำไม่อยากซ้ำเลยอะอ้าวผมเห็นแล้วอะตัวนี้ซ้ำอะ <laughs> ซ้ำ2ใบเลยไอ้บ้าเอ้ย ชีวิตมึง เฮ้ย ไม่ซ้ำ โอ้โห เดี๋ยว สองใบนี้เฮ้ยเฮ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำมันคนละร่างแต่ว่ามันยืนท่าเดียวกัน นี่ไงนี่ SS อุลตร้าแมน Z Beta Smash มันมีทั้งอุลตร้าแมน Z อุลตร้าแมนทริกเกอร์ครับผมก็ว่าบางตัวไอ้หน้าอกเป็น Z ส่วนใบนี้ มีแววว่าจะซ้ำนะ ขอไม่แกะดีกว่านะฮะ 3ซอง 6 ใบ ซ้ำไป 1 นะครับ ก็ได้มา 5 ใบ ตามนี้เลยนะจ๊ะ มีทั้งอุลตร้าแมนแซดและอุลตร้าแมนทริกเกอร์ให้เราเห็นเลยในการ์ดคอลเลกชันนี้นะครับ ตัวรงตัวร้ายตัวดงตัวดีมีหมดนะครับผม ทั้งหมดอยู่ในนี่แล้ว ขนมข้าวโพดอบกรอบรูปดาวกลิ่นวานิลามิลค์ตาบิ๊กก้านะครับผม สะสมได้แล้ววันนี้เป็นต้นไปนะครับ มีทั้งหมด 73 แบบ 12 บาทที่เซเว่นลิ้มลองกันได้ ขนมอร่อยการ์ดคุณภาพดี มีที่ไหนล่ะ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กด sub ให้ช่องเราเนี่ยก็ฝากกด sub ให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้รีวิวแบบนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ 3ซองไม่ทอง เพื่อนผมซองเดียวทองไปแล้ว ชีวิต